สื่อมวลชน ที่เคารพ กระผมนายวัชระเพชรทองอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในวันนี้ ได้มา ร่วม แถลงข่าว ในกรณีความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนทั้งแผ่นดิน กรณีค่ากระแสไฟฟ้ามีราคาแพงอย่างมหาโหด ซึ่ง ในวันนี้ จะมีผู้ร่วมแถลงข่าวคือท่านที่หนึ่ง ท่านพิเชษฐ์ชูชื่น ซึ่งเป็นอดีตผู้อำนวยการโรงไฟฟ้า จะนะและบางปะกง สองคุณธรรมยุทธสุทธิพิชาอดีตประธานสหภาพการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ซึ่งทั้งสองท่านถือว่าเป็นผู้ที่เป็น กูรูรู้ข้อมูลเรื่องการผลิตกระแสไฟฟ้าและค่าไฟฟ้ามีราคาแพงในขณะนี้เป็นอย่างดี ท่านสื่อมวลชนที่เคารพครับเพื่อไม่เสียเวลา ผมขอเชิญท่านพิเชษฐ์ ชูชื่น เป็นผู้แถลงเป็นลำดับที่หนึ่งขอเชิญท่านพิเชษฐ์ชูชื่นครับ
ครับขอบคุณครับ ก็ขอให้กำลังใจนะครับท่านรัฐมนตรีพลังงานท่านใหม่นะครับ ที่ท่านได้มาริเริ่มที่จะ การลดค่ากระแสไฟฟ้าให้กับประชาชน นะครับ แล้วก็ ใน step ที่1และ step ที่2คือระยะสั้นและระยะยาวที่ท่านได้แถลงตามนโยบายที่ท่านได้ประกาศไว้นะครับ ตอนนี้ท่านก็ลงมือทำแล้วนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็เกี่ยวกับเรื่องน้ำมันเสรีที่ท่านจะสั่งน้ำมันเสรีเข้ามาขายให้ประชาชนโดยไม่ผ่านโรงกลั่นของประเทศไทย ก็เรากำลังรอดูผลงานของท่าน แล้วอีกเรื่องหนึ่ง ก็คือการแต่งตั้งผู้ว่าการกฟผ.ซึ่งได้ยืดเยื้อมานะฮะแล้วไม่เป็นที่ชัดเจนว่าการแต่งตั้งครั้งนี้เนี่ย จะ เป็นผู้ว่าการคนเดิมที่ได้แถลง ที่ผ่านมาแล้วหรือไม่ นะครับ พวกเราก็กำลังจับตามองแล้วก็ ขอให้กำลังใจท่านรัฐมนตรีนะครับที่ ได้มา แก้ไขปัญหาทั้งหลายให้กับประชาชนทั้งหลายทั้งปวงของประเทศไทยครับ
ครับและลำดับต่อไปครับขอเชิญท่านธรรมยุทธสุทธิพิชา อดีตประธานสหภาพการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย นะครับ เป็น ผู้ รู้ข้อมูลเรื่องการผลิตกระแสไฟฟ้าและค่าไฟฟ้ามีราคาแพงในขณะนี้เป็นอย่างดี ท่านสื่อมวลชนที่เคารพครับเพื่อไม่เสียเวลา ผมขอเชิญท่านพิเชษฐ์ ชูชื่น เป็นผู้แถลงเป็นลำดับที่หนึ่งขอเชิญท่านพิเชษฐ์ชูชื่นครับ
ครับขอบคุณครับ <coughs> ก็ขอให้กำลังใจนะครับท่านรัฐมนตรีพลังงานท่านใหม่นะครับ <coughs> ที่ท่านได้มาริเริ่มที่จะ ทำการลดค่ากระแสไฟฟ้าให้กับประชาชน นะครับ แล้วก็ ใน step ที่ 1 และ step ที่ 2 คือระยะสั้นและระยะยาวที่ท่านได้แถลงตามนโยบายที่ท่านได้ประกาศไว้นะครับตอนนี้ท่านก็ลงมือทำแล้วนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็เกี่ยวกับเรื่องน้ำมันเสรีที่ท่านจะสั่งน้ำมันเสรีเข้ามาขายให้ประชาชนในสถานต่างๆในประเทศไทย ก็เรากำลังรอดูผลงานของท่าน แล้วอีกเรื่องหนึ่ง ก็คือการแต่งตั้งผู้ว่าการกฟผ.ซึ่งได้ยืดเยื้อมานะฮะและไม่เป็นที่ชัดเจนว่าการแต่งตั้งครั้งนี้เนี่ย จะ เป็นผู้ว่าการคนเดิมที่ได้แถลง
อ่านให้จบเลยนะ
ที่ผ่านมาแล้วหรือไม่ นะครับ พวกเราก็กำลังจับตามองแล้วก็ขอให้กำลังใจท่านรัฐมนตรีนะครับที่ ได้มา แก้ไขปัญหาทั้งหลายให้กับประชาชนทั้งหลายทั้งปวงของประเทศไทยครับ
ครับและลำดับต่อไปครับขอเชิญท่านธรรมยุทธสุทธิวิชา อดีตประธานสหภาพการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เชิญครับ
ครับเรียนพี่น้องประชาชนผ่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้เนี่ยผมต้องมาพร้อมพี่น้องประชาชนผ่านสื่อมวลชน ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ที่ผ่านมาและปัจจุบันด้วย เอาเรื่องแรกก่อนก็คือเรื่องการแต่งตั้งผู้ว่าการกฟผ.ซึ่งใช้เวลา4 เดือนซึ่งไม่เคยมีในประวัติศาสตร์ของกฟผ.ที่ผ่านมา วันนี้เนี่ยผู้ว่าการ คนเดิมชื่อเดิมเนี่ย ได้ผ่านกระบวนการสรรหาที่แต่งตั้งโดยบอร์ดชุดที่แล้วชุดปัจจุบัน แล้วก็เวลานี้เนี่ยบอร์ดชุดนี้ก็ได้ผ่านเสนอไปที่ครม.ชื่อก็อยู่ที่ท่านรัฐมนตรีพลังงานแต่ท่านรัฐมนตรีพลังงานยังไม่ได้เสนอเข้าครม.ด้วยเหตุผลอะไรผมยังไม่ทราบแต่ผมทราบมาว่าด้านอึดอัด นะครับเพราะว่ามีนักเลง นายทุนพลังงานใหญ่ ที่พยายามที่จะมาแทรกแซงกฟผ.อยู่ในเวลานี้ด้วยนะครับ อันแรกก็คือว่าขณะ นี้พนักงาน และคนในการไฟฟ้าฝ่ายผลิตขาดผู้บริหารมา4 เดือนแล้ว รวมทั้ง ผู้อำนวยการฝ่ายอีกประมาณ10 ท่านต้องเกษียณ รองผู้ว่าอีกอย่างน้อย2 คนผู้ช่วยผู้ว่า กฟผ.เวลานี้เหมือนเป็ดง่อยอ่ะ แล้วก็เหมือนเกิดหลุมดำขาดผู้บริหารการบริหารจัดการในวันนี้ในกฟผ.นั้นเป็นอุปสรรคอย่างมาก อยากเรียกร้องไปอยากไปถึงรัฐบาล ชุดปัจจุบันนี้นะครับ ให้นำเสนอผู้ชื่อผู้ว่าการคนปัจจุบันที่ผ่านกระบวนการทางกฎหมายหมดแล้วเนี่ยเข้าครม.โดยด่วนโดยเร็วที่สุดนะครับ อันนี้หนึ่งเรื่องแรกเรื่องที่สองก็คือ เรียกร้อง ให้รัฐบาลเนี้ย ยกเลิกค่าความพร้อมที่ปล่อยให้เอกชน มีประโยชน์จากการลงทุนในการผลิตไฟฟ้าทั้งประเทศเวลานี้ซึ่งกำลังผลิตไฟฟ้าเนี่ยเกือบจะแซงการไฟฟ้าฝ่ายผลิตไปแล้วนะครับอันนี้คือสาเหตุต้นน้ำสาเหตุใหญ่ที่ทำให้ค่าไฟในประเทศ แพงครับการมาลดค่าไฟนั้นแค่แก้ปัญหาปลายเหตุเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะแก้ระยะยาวคือแก้เรื่องยกเลิกค่าความพร้อม แล้ว การผลิต การสร้างโรงไฟฟ้าต่อไปในอนาคต ให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเป็นผู้ก่อสร้าง แต่ว่าไม่ใช่หมายความไม่กฟผ.ผูกขาดเอกชนก็สามารถสร้างได้แต่กำลังผลิตนั้นสำรองนั้นเวลานี้มันล้นตลาดอยู่ จึงอยากให้รัฐบาลชุดนี้นะครับไปพิจารณาเรื่องนี้โดยด่วนที่สุดนี่คือสองเรื่องที่ฝากไว้แต่เรื่องด่วนก็คือรีบแต่งตั้งผู้ว่าโดยเร็วที่สุดครับ
ครับ สองประเด็น
สองประเด็น เดี๋ยว
มีประเด็นที่สามไหม
ไม่มี
ครับ
แค่นี้
ครับท่านสื่อมวลชนที่เคารพเพราะฉะนั้น ภาคประชาชน และ อดีต สหภาพ
พี่น้องประชาชนผ่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้เนี่ยผมต้องมาฟ้องพี่น้องประชาชนผ่านสื่อมวลชน ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ที่ผ่านมาและปัจจุบันด้วย เอาเรื่องแรกก่อนก็คือเรื่องการแต่งตั้งผู้ว่าการกฟผ.ซึ่งใช้เวลา4 เดือนซึ่งไม่เคยมีในประวัติศาสตร์ของกฟผ.ที่ผ่านมา วันนี้เนี่ยผู้ว่าการ คนเดิมชื่อเดิมเนี่ย ได้ผ่านกระบวนการสรรหาที่แต่งตั้งโดยบอร์ดชุดที่แล้วชุดปัจจุบัน แล้วก็เวลานี้เนี่ยบอร์ดชุดนี้ก็ได้ผ่านเสนอไปที่ครม.ชื่อก็อยู่ที่ท่านรัฐมนตรีพลังงานแต่ท่านรัฐมนตรีพลังงานยังไม่ได้เสนอเข้าครม.ด้วยเหตุผลอะไรผมยังไม่ทราบแต่ผมทราบมาว่าท่านอึดอัด ครับเพราะว่ามีนักเลง นายทุนพลังงานใหญ่ ที่พยายามที่จะเข้ามาแทรกแซงกฟผ.อยู่ในเวลานี้ด้วยนะครับ อันแรกก็คือว่าขณะ ตอนนี้พนักงานและคนในการไฟฟ้าฝ่ายผลิตขาดผู้บริหารมา4 เดือนแล้ว รวมทั้ง ผู้อำนวยการฝ่ายอีกประมาณ10 ท่านต้องเกษียณ รองผู้ว่าอีกอย่างน้อย2 คนผู้ช่วยผู้ว่า กฟผ.เวลานี้เหมือนแบบง่อยอ่ะ แล้วก็เหมือนเกิดหลุมดำขาดผู้บริหารการบริหารจัดการในวันนี้ในกฟผ.นั้นเป็นอุปสรรคอย่างมาก
น็อตถ่ายกว้างให้หน่อย
เรียกร้องไปยังไปถึงรัฐบาล ยุคปัจจุบันนี้นะครับ ให้นำเสนอผู้ชื่อผู้ว่าการคนปัจจุบันที่ผ่านกระบวนการทางกฎหมายหมดแล้วเนี่ยเข้าครม.โดยด่วนโดยเร็วที่สุดนะครับ อันนี้หนึ่งเรื่องแรกเรื่องที่สองก็คือ เรียกร้อง ให้รัฐบาลเนี่ย ยกเลิกค่าความพร้อมที่ปล่อยให้เอกชน มีประโยชน์จากการลงทุนในการผลิตไฟฟ้าทั้งประเทศเวลานี้ ซึ่งกำลังผลิตไฟฟ้าเนี่ยเกือบจะแซงการไฟฟ้าฝ่ายผลิตไปแล้วนะครับ อันนี้คือสาเหตุต้นน้ำสาเหตุใหญ่ ที่ทำ